ขอต้อนรับน้องใหม่ลูซิทาเนีย ลูซิทาเนียน้องใหม่ยินดีต้อนรับด้วย Yeah the ลูซิทาเนียควายดูกันควายดูภาพยนตร์ลูซิทาเนียด้วยล่ะนะ เรือลูซิทาเนีย ปล่องไฟมันจะไม่ค่อยเหมือนสักเท่าไหร่ความจริงปล่องไฟมันสีดำแต่ผมจะเอามันอย่างนี้ก่อนที่มันจะทาสีใหม่นะโอเคบึ้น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  let's go ละดู จริงมันก็คือเรือลูโทกานั่นแหละแต่ดูมันก็ยังมีรูอยู่ผมก็เลยช่างหัวมัน เพราะว่าเรือลำนี้เป็นเรือลำเดียวของผมที่ยิ่งใหญ่มากเลย ผมเลยจะคิดว่าจะไม่พังมันแล้วจะซ่อมมันจะต่อเติมมันดีกว่าส่วนด้านหน้าและส่วนด้านหลัง เหมือนกับเรือลูซิทาเนียเลย ดูสิ ลูซิทาเนีย ก็ อย่าลืม ภาพยนตร์ลูซิทาเนียจะมาในอีกไม่ช้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับบายนี่